สวัสดีค่ะเกษตรบ้านๆตามใจบีค่ะ อันนี้สิมาให้เบิ่งเก็บเอ่อผักกาดฮีนไปให้หอยเชอรี่นะ มันมีอยู่ต้นหนึ่งอ่าในผักอาจจะแต่ ปีกายนี่ ปีที่แล้วนี่นะคะกะ เพิ่นต้นใหญ่ใบใหญ่นะคะใบอันนี้คือต้นกอเดียวนะคะ บีก็เก็บไปให้หอยเชอรี่หลายหลายรอบแล้วนะคะใบเพิ่น อันนี้มา มารอบนี้คือใบหน่อยลงแล้วนะคะ คน กินบ่ทันกะให้หอยกิน ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาใบ แก่ๆ อันนี้ใบอ่อนๆนี่ค่ะ เบิ่งเป็นตะ ลวกแสบบ่พี่น้อง เอาไปตะกินกับป่นแสบเนาะ ฮีนฮีนนี่นะ กอใหญ่ค่ะ เขาก็เด็ดเด็ดออก เพิ่นกระโปงออกมานำค่ะ เพิ่นกระโปงออกมานำนะ โปงใบออกมานำ เพราะว่าบางกิ่งเพิ่น บ่ทันได้มีดอกนะคะ กอใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราเอาไปให้หอยเชอรี่กันเลยค่ะ มาถึงแล้ว ก็ทิ้งลงไปเลย อันนี้จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็ทิ้งไว้ให้เขากิน เพราะว่าผักตบชวาเขาเบิดแล้วนะคะ แต่เขาก็จะกินของเขาเอง ข้ามมาบ่อนี้ก็จะเป็น ลูกหอย นี่จ้ะ นี่เป็นใบมะละกอ มะละกอ กอดกันเป็นปุ่มเป็นพวง เหมือนมันมืดๆเนาะ แล้วก็เอาลงไป จึ๊บ ช่องใบเพราะว่าบ่อนี้เขายังมีใบมะละกออยู่นะคะ เดี๋ยวค่ะลูกเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวให้กินค่ะ เห็นไหมคะ มันเขาก็สิเกาะ กัดกินแบบนั้นล่ะค่ะ บีบ่ทันมีเวลาไปเอาผักตบชวามาให้เพิ่นโตน้อยๆเพิ่นเกาะนะคะ อยู่ข้างล่างก็เต็มเต็มเลยล่ะ บ่อที่ล้างไปเมื่อวานนี่ล่ะค่ะ นี่คือที่ที่หลักๆคือบีเอาอันที่ที่เอาให้เพิ่นกินก็สิมีใบบักฮุ่งที่มีอยู่เรือนแล้วนะคะ แล้วก็ใบอันผักกาดฮีนนี่แหละค่ะ แล้วก็สิมีใบใบมันนะคะ มันคือมันที่เขาจะเอาปลูกขายนี่ไหมคะ มันกินกินหัวนะคะ มันห้านาทีนะคะ ใบมันเขาก็กินดีนะคะ จ้ะ บ่อนี้ น้ำดำแล้วนะคะ เปลี่ยนไปบ่กี่มื้อได้ค่ะนี่พี่น้อง น้ำเพิ่นก็เริ่มดำแล้วก็สิได้เปลี่ยนใหม่ ก็สิได้เปลี่ยนให้เพิ่นใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้เขาด้วยนะคะ สิว่าเวียนหัวอีกเด้อติ <laughs> จ้ะ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าจักมื้อเด้อเดี๋ยว สินับไว้สินับไว้ว่าจักมื้อห่ามีพี่น้องถามว่าเอ้าจักมื้อเปลี่ยนน้ำแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เฮาให้เขากินนั่นล่ะค่ะว่าแบบ มันเน่าเร็วบ่อิหยังจั่งใดบ่หรือว่าเขาเบิดเขากินเบิดเร็วบ่จั่งซี้นะคะหรือว่า ช่วงนี้มันลมแรงใบไม้ตกลงไปมันก็สิเน่าสะสมจั่งซี้นะคะแล้วแต่สังเกตเอาเนาะค่ะเนาะไผเลี้ยงไผอยากเลี้ยงก็พยายามสังเกตเอาน้ำเน่าก็เปลี่ยนจั่งซี้นะคะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่น้องแค่นี้ละค่ะแค่อยากให้ ฮู้ว่าเก็บใบอัน ใบผักกาดฮีนน่ะกอใหญ่ๆน่ะบ่ต้องถิ่มเอามาให้หอยเชอรี่กินก็ได้ค่ะถ้าบ่ให้หอยเชอรี่กินก็ไปคั้นส้มผักกินก็ได้จ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อจ้าฝาก คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ